กันบ่
ก้อยว่าได้แข็งมันเบา
มาดูกันอีกครับ ก่อนกลับครับพี่น้อง เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองครับ ขีบไม้ยางพาราใส่รถบรรทุกสิบล้อนะ ฮีโน่นะ S H O เจ็ด D ร้อยเก้าห้าครับ โอ้ นี่ระบบรากพ่วงด้วยด้วยดิ อ๋อ ดึงจังสั้นบ่ เบิ่งวิธีเลี้ยงไม้ครับนี่ ไม้สิบ่หลุดบ่เสียบไว้จังซั่น
โอ้ยเดี๋ยวรับยก
บ่
เดี๋ยวมีสายสเตรัด
เอาสายสเตรัดพร้อม
ครับตอนนี้เขาขึ้นต้นต้นเชื่อเดี๋ยวตอนที่เดินทางก็ใส่สายสเตรัด
อ๋อ ตันจักบาทเนี่ย ขึ้นไม่ตันจักบาท
ต่ำยี่สิบ
ตันยี่สิบบาท ตันละยี่สิบบาท
ตันละยี่สิบบาท รถหนึ่งสิบห้าตันก็ได้ สามร้อย
ต่อคนบ่
รถรถนี่แหละรถละสามร้อย
<laughs> รถละสามร้อย โอ้เป็นไปได้วะ
ชั่วโมงละร้อย
ชั่วโมงละร้อยโอ้ ชั่วโมงละร้อยสามชั่วโมง สามร้อย ขึ้นอ้อยตะกี้เขาเจ้าตันละสี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบ
แม่นตะกี้ข่อยก็ อยู่อุดร
อ่าขึ้นอ้อยบ่
ขึ้นอ้อยแบก
อ่าตันเท่าไรตะกี้น่ะ
ตันละสี่สิบบาท
เออตันสี่สิบบาท เดี๋ยวนี้คีบแล้วนี่เขาคีบอ้อยตันเจ็ดสิบเป็นบ่เดี๋ยวนี้น่ะรถคีบ
เจ็ดสิบแปดสิบ
เออรถคีบเนาะ
โอเค
รถคีบเจ็ดสิบแปดสิบบาท
ว่าแต่ก่อน
เอ้าขึ้นอ้อยมันดีก็ขึ้นไม่ตัวสั่น <laughs> เออ
อ้อยได้ดีกว่า
เอามาเบิ่งครับ ขึ้นอ้อยได้ดีกว่านะ
ระดับผู้ตัดก็ได้รถละสามพัน
อ๋อ ผู้ตัดไม้นี่บ่ อ๋อผู้ตัดไม้ได้รถละสามพัน
ตันละสองร้อย
โอ้ตันละสองร้อย คือถือ โอ้ เบิ่งพี่น้อง ขึ้นครับนี่ขึ้นไม้เต็มรถครับนี่ คือเรียงไม้แล้วเนาะเรียงไม้เต็มรถได้สามร้อยเนาะ น้อยเนาะ บ่ฮอดยี่สิบตันหวะ
ยี่สิบตันน้ำหนักเกินผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายอีก
ตำรวจจับ จับติดคุก จับคนขับคุณบอกว่า
คนขึ้นบ่ได้จับดอกว่าติ
บ่
<laughs>
ปรากฏมามันให้แค่สิบห้าตัน
อ๋อให้สิบห้าตัน มันต้องเกินอยู่แล้วแหละ
แอน แต่ พูดถึงอ่ะ
พูดถึงตามกฎหมายเนาะ
ตามกฎหมายก็ร่วมรถแล้วก็ บ่เกินยี่สิบห้าตันนะ
เอ อ เกินเล็กๆน้อยๆก็บ่เป็นหยังดอกว่า
เกินได้แค่นั้นบ่เกินห้าร้อยโล
คันเกินแม่นบ่
ถ้าเกินห้าร้อยโลไปกับคุกอย่างเดียว
<laughs> มันบ่ได้ติดคุกดอกคุณมาเนี่ยเงินเงินเงิน เงิน เออไอเดียง
ง่ายถิ่นเนอกบ้านนี้
<laughs>
หลายๆก็ค่ายคิด
สรุปคือขึ้นไม่ตันละเศร้าบาทเนาะ
ขึ้นไม่ตันละยี่สิบ
ตันละยี่สิบบาท
ตะแบกับตันละร้อย
ถ้าถ้าแบกขึ้นบ่ครับ
แมน
โอ้ แบกขึ้นนี่พร้อมเลี้ยงบ่เบ็ดเสร็จเลย
ผมยังครับ
โอ้ พวกตันนี่ได้ตันละสองร้อยบ่
ตัดนี่ราคา บ่เกินสองร้อยยี่สิบต่อตัน
โอ้ ตัดไม่นี่เนาะ
ครับ
ไม่เกินสองร้อยยี่สิบบาทต่อตันเนาะ
สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบบาทต่อ
ราคานี่ ทั่วไปบ่หรือว่าเฉพาะเขตเฮา
ทั่วไปครับ
ทั่วไปเนาะ ไม่นี่เขาคิดเป็นตันหรือเป็นไงมันไม่ไปเอาไปขายนี่ตันจักบาท
ที่เป็นตัน
ตันเท่าไหร่
ถ้าไม้แปดนิ้ว
อ่าอันนี้ไม่ไม่แปดไม่แปดนิ้วบ่นี่
หนึ่งพันสี่ร้อย
ตันละหนึ่งพันสี่ร้อยบาท ทำให้จัก
ถ้าไม้ห้านิ้ว
เออ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยโอ้ได้ความรู้ดินี่บ่ฮู้ดิว่าราคาไม่เป็นไดนี่
ไม่ยอดไม่ฟื้นตันละแปดร้อยสี่สิบ
เออ ไม่ยอดไม่ฟื้นตันละแปดร้อยสี่สิบ
ครับ
อืม
ไม่ลักษณะที่ไม่ฟื้นไม่ไปไม่ยอดมัน
แบบนี้บ่
ครับ
โอ้เขาเอิ้นไม่ฟื้นไม่ปลาย
ไม้ฟื้น
ตันละแปดร้อย
ถ้าไม้ห้าเขาเรียกไม้กลาง
อ๋อไม่หาไม่กลางเอาฟังเบิ่งพี่น้อง
ถ้าไม้แปดนิ้ว ขึ้นไปเขาเรียก
จะอธิบายสู่ฟัง
ไม้ใหญ่ ไม้คัด
เอาไม่เอ็นไม่ยุค่าเด้น่าราคาต่างกันบ่กับไม้ยางนี่
เอายกผ้าตายโตตันละเก้าร้อยเล็กใหญ่หัวกันหมด
โอ้ไม่ราคาไม่ ยูค่านี่ราคาอยู่ที่เก้าร้อยเนาะ
ครับ
เก้าร้อยต่อตันเนาะ
แถวบ้านเฮาเด้
อ่าแถวบ้านเฮาเนาะ
แต่แถวขอนแก่นเขาก็ตันละประมาณพัน
เอา
ร้อยพันห้าสิบบาท
เอาเป็นอย่างมันคือต่างกันแต่
มัน ไกลโรงงานค่าขนส่งก็ไกล
โอ้
ก็เลยได้แพงเพราะบ้านเฮาค่าขนส่งมันไกลเดินทางไกล
อืม ครับ โอ้ อันนี้เขาซื้อไม้อย่างแน่เดี๋ยวนี้นะ
ตัวนี้บ่
บ่ที่อันที่เขาไปส่งลงใหม่นี่เขาซื้อไม้อย่างแน่
โอ้ซื้อแต่มาอย่างพลา
อ๋อซื้อแต่ไม้ยางพาราอย่างเดียวเนาะ
ถ้าที่ขาย ยูค่าก็ต้องน้ำพอง
อ๋อน้ำพองแรงใหญ่เลยเนาะ
เอา เอาโรงงานกระดาษน้ำพองเลย
อ๋อครับ
แต่แถวร้านบ้านเฮานี่เขาซื้อเขาซื้ออยู่ แปดหรือเก้าร้อยนี่แหละตอน
ไม้ยูค่าเนาะ
ครับมันสิบ่มีว่าไม่มันใหญ่แต่ เอาแต่ซ้ำฟองเบียร์ขึ้นไปนะ
บ่มีหม่องรับซื้อไม้ยะยางพาราวะแถวบ้านเฮานี่เพิ่นบอกว่าเฮาตัดไปเราไปขายเลยเลยเนี่ยมีบ่
ได้แต่มันถูก
อ๋อมันจะถูก
ราคาเขากดลงอีกเท่าตัว
โอ้
สมมติว่า ไม่โตนี่ไม่แปดนิ้วถ้าเขาแก้ไปขายงานเราได้พันสี่
อ่า อ่า
ดูนี่เขาอาจจะซื้อเขาแต่ละเก้าร้อยห้าสิบหรือแต่ละพัน
อ๋อโอ้ตัดลงหลายตัวนี่
พันเจ็ด เพราะว่าเขาก็ซื้อเขาเขาก็ต้องขนส่งไปอีกทอดหนึ่ง
ครับ เอาใกล้เครื่องแล้วใกล้เครื่องแล้ว <laughs> ใกล้เครื่องแล้วนะ ไปยังคือเลี้ยงจากหลังไปหน้าคือบ่เลี้ยงจากหน้ามาหลัง
มันไง
มันง่ายบ่
ถ้าท้ายเต็มแล้วก็สีบ้างเลยเคี่ยวอย่างเดียวมันสิบ่ล้นบ่ท้ายมันสิช้ามันได้จัด
โอ้ โอ้เขาต้องจัดถ่ายก่อนเนาะ
เราต้องเฮ็ดให้มันแข็งแรง
อ่า
บ่ให้มันล้นมันหยังเวลาแล่นใส่นะต้องให้มันแน่นหนา
ครับ
ต้องเลี้ยงให้ดี
อ๋อ มันมันทำบ่ดีคืออ้อยเด้เนาะ
แม่นครับ วันนี้พอเลี้ยงแล้ววันนี้เดี๋ยวเพิ่นก็รัดวันนี้ก็คีบมาว่างมาว่างมาว่างมันก็สิเร็วบัด
อ๋อครับ
ก็แล้วแต่บางที่เขาก็เลี้ยงพร้อมๆกันไปเลย
อ๋อเลี้ยงเป็นเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นตับขึ้นไปเลย
แต่ผมว่ามันช้าแต่เฮ็ดจังซี่มันเร็ว
อ๋อเฮาหัวมันเต็มแล้ว
ครับเพราะ
เต็มเต็มเป็นสั้นเป็นเป็น
เพราะว่าท้ายมันเต็มแล้วบัดนี้ต่อไปก็คีบคีบว่างในรถเฮาเคี่ยวเคี่ยวเอารถเฮาสิบ่ได้จับ
เป็นช่วงเป็นช่วงเนาะ อัน อ๋อ
ได้จับดุบัดนี้
ตอนนี้เต็มเป็นช่วงเป็นช่วงไปจากถ่ายไปหาหน้า ประมาณจักช่วงครับนี่ หกบ่
ช่วง
สี่ห้า
หกช่วง
หกหกช่วงเนาะ
ไม้ความยาวเมตรสิบสามเซน
เมเมตรสิบสามเซนเนาะ
แต่ถ้าเมตรสามสามใส่ได้แค่สี่
โอ้ อันนี้ก็ถือว่ายื่นออกมาหลายได้นี่
ครับ ถ้าเปิดให้แล้ว
เออ ซ้ำแกอ้อยซ้ำบรรทุกอ้อยอรด
ครับ
เอาลักลักเสาอย่างน่ะเสาเล็กอหย่างโยงเทิงกระบะ
เพิ่นเอาไว้บรรทุกอ้อย
อ๋อเพิ่นบรรทุกอ้อยพร้อมวะ
แอนรถบรรทุกอ้อยคันนี้
อ๋อบรรทุก
เบิดหน้าอ้อยก็มาหารับจ้างบรรทุกไม้
ครับ โอ้เอาทุกแนวตัวนี้
ขับรถมาจากเมืองเลยดิ
รถมาจากจังหวัดเลยบ่
แอนคนขับอยู่จังหวัดเลยดิ
อ๋อ
โหดด้วยบอกคนนี้ ฮะโดดพร้อมโสดพร้อม
โสดพร้อมโสดซิ่งบ่ <laughs>
โสดแล้วเมียผมมาแล้วมึง
เออ คนขับบอกว่าโสดพร้อม
อะเมียผมมาน้ำโสดแล้วบ่ โสดโสด การเดี๋ยวมือเดี๋ยวเมียจะมาข่อยสิบอกเล่า
โสดมือเดียวนี่ล่ะ <laughs> อ่ะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็
ช่องเอียงกับนุ่มบ้านทุ่ง
ฝากกดไลค์กดติดตามเบาบอมคนมากดเด้อครับสวัสดีครับ